สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเนื้อหาสาระของรายการเจาะใจในวันนี้ ยังคงเป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิกฤตการณ์โควิดที่ผ่านพ้นประเทศไทยเรามาแล้วก็ยังยังยังอยู่ในตอนนี้ก็ยังอยู่ในภาวะแบบนั้นกันอยู่แล้วก็เป็นเป็นที่รู้กันอยู่ทุกคนแล้วนะครับว่า ภาวะของโควิดทำให้สภาพเศรษฐกิจ สะเทือนไปหมดทั้งทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศแล้วก็ทุกประเภทของธุรกิจของการทำมาหากินได้รับผลกระทบ ทั้งสิ้นเลยทีเดียว แขกรับเชิญของเราเป็นตัวจริงเสียงจริงเป็นผู้บริหารของบริษัทอัญมณีชื่อดังที่เริ่มต้นธุรกิจจากร้านเพชรเล็กๆและก็ผ่านร้อนผ่านหนาวจนกลายเป็นผู้ส่งออกอัญมณีรายใหญ่ของประเทศครับเอ่ยชื่อผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้จักเป็นอย่างดีครับขอต้อนรับกรรมการผู้จัดการบริษัท Beauty Gems จำกัดและเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับครับคุณสุริยนต์ศรีอรทัยกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ดูครับสวัสดีครับ
หลายคนต้องเคยได้ยินชื่อหนึ่งสุริยนต์เป็นนักจิวเวลรี่
ใช่ครับ
วันนี้ผมก็เลยมีเครื่องประดับมามามาเป็นส่วนหนึ่งของ
นี่ นี่ของที่พี่ดูใส่นี่ Made in Thailand นะครับออกแบบโดยช่างฝีมือไทย
นี่เป็นงานใช่ไหมฮะ งาน ฮะ
ก็เป็นงานจริงๆแล้ว Beauty Gem เนี่ยเป็นบริษัทที่ส่งออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนตัวผมเองผมมีใจรักว่าถ้าเกิดเราทำ
อ๋อ
branding ได้ทั่วโลกแล้วอะ
ครับ
แล้วประเทศไทยไม่รู้จักเราเนี่ยผมเสียดาย แล้ว vision ใช่ vision ของผมตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราอยากจะให้อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นของดีที่สุด
ต้องรู้แหละต้องรู้แหละ ครับ
ตกอยู่กับเมืองไทย
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นพลอยสีที่สวยที่สุดเพชรเม็ดงามที่สุดในราคาย่อมเยาที่สุด
ครับ ครับ คุณคุณหนึ่งเป็นทั้งเนี่ยกรรมการผู้จัดการ Beauty Gems
ครับ
แล้วก็เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับงั้นเราจะคุยกันในสอง สองสาระนี้
ครับพี่
เอาฝั่ง Beauty Gems ก่อน Beauty Gems เริ่มมาเป็นธุรกิจของครอบครัว
ครับ
อยู่แถวไหนฮะ
อยู่แถวเจริญกรุงครับ
รุ่นแรกนี่ประมาณคุณพ่อหรือคุณปู่
รุ่นคุณปู่อะครับ
อ๋อคุณปู่
คุณปู่ก็ทำร้านอยู่แล้วนะครับก็คุณปู่คุณย่าเนี่ยจะมีเจ็ดคูหา
ฮะ ครับ
นะครับเจ็ดคูหาสมัย
โอ้ร้านใหญ่นะ
สองคูหาก็คือเป็น Beauty Gem
อืม
ก็คือคุณลุงกับคุณพ่อร่วมกันทำแล้วก็จะมีคุณอาคุณน้าที่ที่คุณปู่คุณย่าเขาก็แบ่งให้ทีละหนึ่งตึกไปทีละตึกทีละตึกทีละตึกแถวนั้นก็อยู่สีลมอยู่แถวเจริญกรุงทั้งหมด
ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเพิ่งยุคเริ่มต้นเศรษฐกิจก็คือว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยมาประเทศไทยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงสงครามโลกนะฮะตั้งแต่สมัยคุณลุงเนี่ยคนก็ซื้อ
ครับ ปลายสงครามโลกครั้งที่สอง
ปลายสงครามโลกแล้วก็เขาซื้อ souvenir กลับไปฝากคนที่เขารักกันนะครับก็คือเรายังเป็นการรับมาแล้วก็ขายจำหน่ายไป
อืม ไม่ใช่จิวเวลรี่ไทย
นะครับ อย่างก็คือเป็นของคนไทยแต่อาจจะเป็นรับจากโรงงานเล็กโรงงานน้อยรวมไปรวมมา
อ๋ออ๋อ
คนนี้หล่อได้คนนี้ฝังได้ก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาเต็มไปหมด
อ่า
นะครับพลอยก็ต้องหาเอาซึ่งสมัยยุคคุณพ่อนี่ยากลำบากจริงๆก็ปีหกสี่เลยตั้งเป็น Beauty Gem เป็นร้านแรกก็คือเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด
อืม อืม
Beauty Gem ที่เจริญกรุงสาขาแรกเมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นพอเรา
อืม อืม
trade กันแป๊บหนึ่งก็จะมีลูกค้ามาพักโอเรียนเต็ล
ครับ
ลูกค้ารวยๆจากประเทศญี่ปุ่นมาดามโตโยต้ามาดามนิสสันอะไรก็มาเป็นลูกค้าเรานะฮะ
อืม
บอกเอ๊ะคนไทย ฝีมือดีนะครับคุณพ่อมองการไกล
ต่างชาติยังชอบอ่า
ทำอย่างไรดี เราจะได้ไม่ต้องรับของมาจากโรงงานต่างๆ เต็มไปหมด
ครับ
คุณพ่อก็สั่งสมประสบการณ์กับคุณลุง เก้า ปี ตั้งเป็นโรงงาน Beauty Gem Factory เมื่อปี เจ็ดสาม ก็คือปีที่ผมเกิดพอดีครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นยอดส่งออกทั้งประเทศรวมกันของอัญมณีเนี่ยยังไม่ถึง ห้าร้อย ล้านเลยครับ
วันนี้เท่าไหร่
วันนี้เนี่ยถึงเดือนห้าเนี่ยสามแสนกว่าล้าน
อันดับ อันเนี้ย
มันเป็น
ไอไอแบบมีโควิดเอาแบบปีที่แล้วยังไม่มีโควิดมูลค่าประมาณ
ใช่ครับ โทโทการส่งออกทั้งหมดเนี่ยสี่แสนห้าหมื่นกว่าล้าน
อ๋อสี่แสนห้า
ใช่ อันนั้นก็คืออันดับสามแล้วนะครับ
อันดับหนึ่งเป็นอะไรฮะตอนนั้น
อันดับหนึ่งเป็นชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ครับแล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
รถยนต์ อ่า
นะครับ
หนึ่งสองแล้วเรา
สามแต่ผมขอบอกพี่ดูเลยว่าจิวเวลรี่เราเนี่ยมี
จิวเวลรี่
value added เนี่ยตกอยู่ในประเทศเนี่ยเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุก category นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังเป็นบริษัทที่ยังเป็นเจ้าของเป็นคนไทยอยู่เนี่ยเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ก็คือผลประโยชน์ของมันอยู่ในประเทศไทยใน
นะครับ มหาศาล
ในในมือคนไทย
ใช่ครับ เป็นธุรกิจที่มีแรงงานอยู่ในกระบวนการทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยตอนนี้หนึ่งล้านหกแสนคน
ครับ
เป็นธุรกิจที่เป็นผมใช้คำว่า sunrise นะฮะ
อืม
sunrise เพราะว่าตั้งแต่มีประวัติอุตสาหกรรมมาเนี่ยมันขึ้นมาตลอด
เขาเรียก ในในกลไกของโควิดที่ที่เราเจอฝั่งอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยเจอเยอะไหมครับ
ครับ ครับ เออกระทบเยอะครับในลักษณะที่ว่าเดือนแรกเนี่ยคำสั่งออเดอร์หายหมดเลย
ครับ
ก็ปรับตัวนะครับในเรื่องของพนักงานนะครับอย่างบริษัทบางบริษัทซึ่งมียอดออเดอร์ลดลงก็ต้องไปเจรจากับภาครัฐ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเจรจาอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยสำหรับบริษัท
อืม
เอส เอ็ม อี ที่มีพนักงาน สิบถึงห้าสิบ คนเนี่ยเขายังเปิดไม่ได้เนี่ยก็ต้องขออย่าให้เขาปิดไป
อืม
เพราะเวลาเขาปิดไปเนี่ยในการ
อืม
cost ในการตั้งต้นใหม่เนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่กลับมา
โอ้โห แล้วในฝั่งของ Beauty Gems เองล่ะครับกับโควิดเนี่ยเป็นไงครับ
คือตั้งแต่วันซึ่งประกาศปิดห้างดีกว่าครับ แล้วก็ประกาศปิดสายการบิน
อืม
ทั่วโลกเนี่ยว่าเดินทางไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าพวกเราเหมือนชกมวยอยู่ดีครับแต่โดนน็อกคำสั่งออเดอร์ก็โทรมา slow
ยกเลิก
ยกเลิกบ้าง slow down เลื่อนไปก่อนบ้างการเงินต่างๆที่ลูกค้าจะต้องจ่ายเรามาก็ขอ
หรือเลื่อนไปก่อน อ่า
delay ไปหมด คือเช้ากลางวันเย็นเปลี่ยน policy ตลอดพี่ดูประชุมเก้าโมงพอโควิดมาด้านนี้อีกปุ๊บ
ครับ
airport นี้ไปอย่างนี้ไม่ได้นี่ไม่ได้อินเดียส่งเพชรออกมาไม่ได้เปลี่ยนอีกแต่ผมคิดว่าถ้าผมเป็น เอ็ม ดี อยู่เนี่ยผมนำเรือลำเนี้ย
ครับ
ถ้าผมไปให้รอดตลอดรอดฝั่งเรือยังเป็นเรืออยู่ได้เนี่ยผมชนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้พนักงานของเราเนี่ย
ครับ
ทั้งเครือเนี่ยอยู่รอดให้ได้ เพราะฉะนั้นเราเป็นประเทศแหล่งผลิต
ครับ
ซึ่งยอดส่งออกตอนนี้คืออันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับคนงานล้านหกแสนคนควรจะต้องได้รับการใส่ใจจากทั้งภาคการธนาคารนะครับภาครัฐบาล
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทั้งพี่ๆสื่อมวลชนกับภาคการท่องเที่ยว
ครับ
โดยการผนวกภาคการท่องเที่ยวให้เข้ากับอุตสาหกรรมอัญมณีอย่างไร
อืม
พี่ดูครับเขาเข้ามาเนี่ยเขามาพักโรงแรมเราเนี่ยได้คืนละกี่หมื่นบาทก็ตามไปเที่ยวสวนไปเที่ยวซื้อทุเรียนกลับบ้านนะครับไปซื้อต่างๆแต่ถ้าเขาเขาแตะชิ้นนี้เข้าไปชิ้นหนึ่งหกแสนเจ็ด
อืม ครับ อืม
เงินเข้า
อ๋อเหรอเฮ้ยโอ้โห
ดิ้ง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 เข้าประเทศไทยเลยเหมือน slot machine เลยครับพี่
ตาย อันนี้หกแสนเจ็ดเหรอ
อันนั้นแพงกว่าด้วยครับนี่
เอาเหรอ
ใช่ครับอันนั้นเป็นไพลินนะครับไพลินเซลอนหายาก
อืมตายแล้ว
ใช่ครับอันนั้นเกือบเกือบแปด
นี่เกือบเผลอใส่กลับบ้านนะเนี่ย
ดีเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งบิลตามให้
<laughs>
ครับก็
ประประเทศไทยมีความสมบูรณ์แบบและเหมาะสมในการเป็นหับของอัญมณีของโลกไหมครับ
ที่สุด ที่สุดครับถ้าพี่ดูเห็นเห็นผู้ที่ผลิตอัญมณีได้สวยๆเนี่ยนับไม่ได้ไม่ถึงห้า
แล้วเรา ครับ ครับ
ทั่วโลกนะครับคืออิตาลีฝรั่งเศส
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ประเทศไทยฮ่องกง
อืม
นะครับที่เหลือก็อาจจะเป็นญี่ปุ่น
อืม
นะครับหรืออาจจะมีทั่วไปอาจจะเป็นอิสตันบูลตรงนั้นก็สวยสังเกตประเทศไทยมีวัฒนธรรมมีขนบธรรมเนียมประเพณี
อ๋อ อ่า อ่า
มีวัดมีสุเหร่ามีโบสถ์
อ่า
ประเทศเหล่านี้เนี่ยจะมีศิลปะในหัวใจของประชากรประเทศนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เสพเข้าไปในลูกหลานของเรา
อ่า
สังเกตถ้าเกิดเราแกะหิมะ เมื่อไหร่เราชนะตลอดเลยยี่สิบปี
เออใช่
หรือว่าเราทำขบวนบุปผาครับ
ก็ชนะตลอด
ประเทศอื่นบอกประเทศไทยไม่ต้องมาแข่งได้ไหม
อะไรงานศิลปะเราไม่ไม่เป็นรองใครแน่ๆ
ไม่เป็นรองใครเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมนี้อุตสาหกรรมซึ่งเราต้องรักษาไว้ให้กับลูกหลานเรา
เฮ้ยบิวตี้เจมส์นี่กี่สาขา
Beauty Gem เนี่ยจริงๆแล้วเรามีอยู่ประมาณเจ็ดสาขานะครับในประเทศแต่เพียงแต่ว่ายอดส่งออกเราเป็นยอดส่งออก
สูงสุดแล้วไหม
หลักสูงสุดนะครับสำหรับบริษัทคนไทยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราส่งออก
อ๋อ
นะครับแต่ที่เหลือของดีๆเพชรเม็ดงามๆหรือว่าพลอยสวยๆผมอยากให้อยู่ในประเทศเยอะ
จริงไหมมันเป็นมันเป็นกลไกใหม่แล้วว่าเพชรไม่ใช่ของไว้ใส่โชว์ว่าฉันรวยแต่มันเป็นการลงทุนได้
ๆไม่ใช่ครับปีเก้าเจ็ด ปีเก้าเจ็ดเนี่ยครับพี่ดู
ยังไงครับ
เศรษฐีไทยเนี่ยที่เกิดประสบวิกฤตปัญหาการเงินเนี่ยขายเพชรเนี่ยมาค้ำจุนบริษัทได้เป็นร้อยครอบครัวเลยฮะเพราะว่าห้ากะรัตแต่ก่อนเคยซื้อสองล้านพอค่าเงินเปลี่ยนเป็นห้าสิบห้าบาทเขาขายออกไปได้เจ็ดล้านถ้าเขามีสองเม็ดเขามีเงินเดือนจ่ายพนักงานสามเดือนละ
อ๋อ อ่าแปลว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลงทุนได้
ก็ถึงบอกว่าถ้าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราอาจจะเก็บเป็นที่ดินส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ดิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นธุรกิจอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เงินสดอีกสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็จะอาจจะเป็นประกันชีวิตประกันอะไรต่างๆนะแต่ส่วนที่เหลืออีกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่าควรจะเก็บเป็นทรัพย์สินซึ่งไม่มีความเสี่ยงนะครับก็คือเพชรพลอย
ครับ ครับ อืม อืม
ผมขอบอกคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับว่าทุกคนนะครับซื้ออัญมณีในประเทศไทยเนี่ยซื้อได้ถูกที่สุดถ้าเทียบกับทั่วโลก
อืม
เพราะเราคือแหล่งผลิต
ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว
ใช่และเราเป็นประเทศเดียวนะครับที่สอนลูกค้าให้มานั่ง break down ตีราคา เพชรน้ำหนักเท่าไหร่กะรัตเท่าไหร่ทองเท่าไหร่ค่าเท่าไหร่จริงๆถ้าไปถามอย่างนี้ในแบรนด์หรือในต่างประเทศเขาจะหัวเราะเอาเพราะเมืองนอกเนี่ยเขาให้คุณค่าอัญมณีอยู่ที่งานศิลปะ
ให้เป็น
เขา value อะไรเขา
อืม
value งานศิลปะ value ศิลปินที่ออกแบบ
อืม
ไม่งั้นภาพแวนโก๊ะก็ต้องราคาสามร้อยบาทสิครับนี่
ตาม ตามค่าผ้าใบกับค่าสี
ใช่
อ่า
นะอย่างนี้ออกแบรนด์มาโอ้โหต้องใช้เวลากี่สิบปีนะครับอัญมณีเนี่ย
เอออันนี้เป็นอะไร new normal ของเราเหรอ
อันนี้ New Normal ครับเพิ่ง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 จัดแสดงโชว์ไปครับเราเปิดโชว์ที่เซ็นทรัลชิดลมอีเวนต์ฮอลล์ยี่สิบสามวัน
ก็คือสมมุติผู้คนอยากจะแต่งตัว
ครับ ครับ
แล้วมันยังต้องใช้หน้ากากอยู่เพื่อความปลอดภัยอ่า
ใช่ครับ เราก็เอาเอาเอาเพชรพลอยที่เรามีแทนที่จะโชว์อยู่ที่คอครับพี่ดู
ครับ
เราก็มาโชว์อยู่ที่แมสของเรา
ก็เก๋ดีแปลกดี
ครับ
สิ่งที่ ผู้บริโภคหรือคนธรรมดาทั่วไปควรมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวงการอัญมณีหรือหรือความรู้เกี่ยวกับอัญมณีใน
ก็อย่างแรกที่ผมอยากให้รู้ก็คืออยากให้ทุกคนทราบว่าอัญมณีเป็นรายได้หลักของชาติ
อืม
นะครับทุกท่านจะได้หวงแหนและช่วยกันดูแล หลังจากนั้นเนี่ยผมก็อยากให้ภาครัฐ
ครับ
นะครับภาคการท่องเที่ยวกับพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยได้รับรู้ถึงตรงนี้เป็นวงกว้าง
ครับ
เพราะเราจะได้ช่วยกันส่งเสริมนะครับเพราะว่าเม็ดเงินที่จะเข้ามามหาศาล
ครับ ครับ
ถ้าเราผนวกภาคท่องเที่ยว Amazing Thailand เราเติมคำว่า Land of Jewels เข้าไปได้เนี่ยเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะซื้ออัญมณีของไทยกลับไปฝากคนที่เขารักได้
ครับ
และสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องมี
อืม
ถ้าเราจะต้องมีอุตสาหกรรมนี้ต่อไป อันนี้ขอย้ำเลยนะครับ
ครับ ครับ
เราต้องมีสถาบันซึ่งตรวจสอบอัญมณีแห่งชาติได้ของเราเอง
อืม ที่เชื่อถือได้
ที่เชื่อถือได้
ทำให้ทั้งต่างชาติทั้งคนไทยเองได้ได้ ต่อให้ไม่มีความรู้ก็ต้องถูกการันตีว่าฉันได้ของแท้
ใช่ ฉันได้ของแท้ เพราะฉะนั้น
อย่างที่ฉันอยากได้
และข่าวดีคืออะไรรู้ไหมครับพี่ดู
ครับ
เรามีสถาบันนี้มาเป็น สิบ ปีแล้วครับ ก็คือสถาบัน จี ไอ ที
สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ
ชาติครับ
และเป็นองค์การมหาชนแล้วก็เป็นผู้สามารถการันตีว่าสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นของแท้แน่นอนผ่านห้องแลบผ่านงาน
คือ คือ คือพี่ดูคิดคิดคิดดูสิครับว่าจะมีแบรนด์ไหนดีกว่า
ทดสอบวิจัย ใช่แห่งชาติ
แบรนด์แห่งชาติครับ แล้วก็สถาบันก็ชาญฉลาดมาก
ครับ
โดยการให้ร้านเพชรทั่วประเทศไทย
ครับ
นะครับ หรือบริษัทที่ขายทัวร์ก็ตามเนี่ยติดเทอร์โบให้เขาอีก
คือ
Buy with confidence
คือคุณเซอร์เลยแล้วมีประเทศฉันรับรอง
บีดับเบิลยูซีใช่
เวลาเธอมาซื้อ
ป้ายนี้ขึ้นที่ร้านไหนจบ อย่างชิ้นนี้พี่ดูซื้อ เจ็ดแสน กว่า โอ้โห
อ่า
เงินเราหายไปไหนเลยทำไงดี มี cer จี ไอ ที รับรอง
อ่า
อ่าอย่าง Beauty Gem ถ้ามี cer Beauty Gem เองอาจจะโอเค เพราะว่าเราอยู่มานาน ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เอส
สมมุติเป็นร้านเล็กๆอ่าร้านเล็กๆอ่า
เอ็ม อีอื่นๆล่ะ เอส เอ็ม อีอื่นๆเขาอยู่มาไม่นานเขาไม่รู้เขาอาจจะมาแค่ ห้า ปี สิบปี
แต่ทำไงให้ฉันได้การรับรองว่าของฉันขายของดี
ใช่ แต่เหล่านี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
ครับ
เราต้องคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องวิจัยแล้วก็ต้องสนับสนุน เพราะตราบใดถ้าไม่มีการวิจัย ก็จะไม่มีความก้าวหน้า
อืม
เราต้องการเม็ดเงินในกระเป๋าอย่างเดียว แต่เราไม่ต้องการรู้เลยว่าทับทิมเนี่ยเขา ทำมายังไงให้สีมันสวยขึ้นได้
ครับ
ไพลินเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ไปได้ตลอดไหม และฝ่ายวิจัยนี้ไม่ใช่แค่วิจัยนะครับ
อ่า
ยังต่อยอด
ครับ
เพราะว่าร้านค้าทั้งหมดเนี่ยสามารถนำผลงานเนี่ยพี่ดูคิดดูสิ ไปออก certificate
อืม
ตาครุฑ
อืม
ต่างประเทศให้การยอมรับอย่างที่สุด
แปลว่าถ้าหากท่านผู้ชมเป็นผู้ประกอบการขนาดย่อมขนาดกลางอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับจิวเวลรี่
ใช่ครับ ครับ
คุณจงใช้แห่งชาติอันนี้ บี ดับเบิลยู ซี เนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งในการ
ใช่ครับ Buy with confidence ซื้ออย่างภาคภูมิใจ
ทำให้ร้านของคุณภาคภูมิใจและผู้ซื้อของคุณภาคภูมิใจในแง่ของประชาชนที่ที่จะซื้อก็ตาม
นะครับ ใช่ ครับครับ
คุณก็จงมองหาสิ่งนี้เช่นเดียวกันเพื่อความ
แต่ ใช่
สบายใจและมั่นคง
ใช่ครับ
มีข้อมูลจาก จี ไอ ที ว่านอกจากทำการเซอร์แห่งชาติให้แล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีการให้ความรู้กับทุกคนทุกประเภททุกแขนง
อ๋อ ใช่ครับ ช่วงนี้ก็จะมีในส่วนของโปรแกรมใหม่นะครับ ทาง จี ไอ ที ก็อัปเดตนะครับผมเองก็เป็นเอ่อเรียกได้ว่าไปไปไปสอนในคลาสนี้ด้วย
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเรียกว่า Master Class
ถ้าผมมีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับอัญมณีและเครื่องประดับผมต้องควรจะรู้
ใช่ครับ ก็ search
ที่นั่นคนประชาชนธรรมดาก็ไปเรียนได้
สมัครเรียนได้เลยครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บของ
อืม
จี ไอ ที ได้ แล้วก็ไปสมัครเรียน ซึ่ง Master Class นี่เวลาเรียนก็สนุก เอาคนซึ่งเป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสมัยปัจจุบันเนี่ยมาสอน
อืม ฮะ อ่า
วิธีการสอนก็ไม่ใช่ว่าเราจะท่องจำอย่างเดียว
ครับ
จะใช้ประสบการณ์จริงในการเข้าสอนเลยว่าการเก็บเพชรดีอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วก็การรักษาไว้
อ๋อ แม้แต่คุณเป็นจะเป็นผู้ลงทุนก็ก็ควรจะรู้
ก็สามารถที่จะรู้ได้
อ่า
นะครับ
เมื่อมีความรู้ความเข้าใจผมว่าผู้คนก็จะจะจะสามารถช่วยกันไปในแนวทางนี้ได้
ครับ
แล้วก็จะกลายเป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่จะขึ้นอาจจะมาแรงแซงทางโค้งแล้วก็ทำให้
แล้ว แล้วอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ทำให้ประเทศเรามีตัวเลขที่ดีขึ้นก็ได้
พี่ดู พี่ดูคือสิงคโปร์อ่ะเป็นเป็นภาคการเงิน
ครับ
โดยการเปิดฟรีต่างๆนานาให้การเงินไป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 เทรด
อ๋อไปอยู่ที่เขาไปใช้ที่เขา
เพราะฉะนั้นเวลาการเทรดอ่ะก็ไปเป็นตัวเลข
อ่า
จี ดี พี ของเขา เพราะฉะนั้นถ้าถ้าง่ายๆก็คืออุตสาหกรรมอัญมณีก็เช่นเดียวกัน
อืม อืม
นะครับถ้าเกิดเราทำตรงนี้ให้เป็นอุตสาหกรรมแห่งชาติเลยนะครับ แล้วก็ช่วยกันนำรัตนชาติทั่วโลกมาเทรดในประเทศไทย
อืม
นะครับทำทุกอย่างให้เป็น free zone ถ้าเกี่ยวกับอัญมณี และโนว์ฮาวอยู่กับเราเพียบ เครื่องจักรอยู่กับเราเราเป็นชั้นเลิศหมดทุกอย่างเนี่ยตรงนี้คือไปได้เลยพี่เราก็คือเอารัตนชาติเราก็เป็นเราก็เป็นการเงินเราอาจจะไม่ได้อันดับหนึ่งแต่อัญมณีเรากลายเป็น trading base ใหญ่ที่สุดในโลก
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการทำงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ จี ไอ ที
ครับผม
ว่ามีการทำงานแล้วก็เป็นประโยชน์กับวงการอุตสาหกรรมนี้อย่างไรน้องแพรวจะพาไปดูนะครับวันนี้ช่วงนี้ขอบคุณคุณหนึ่งสุริยนต์เป็นอย่างมากครับขอบคุณในความรู้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับหนูครับ ครับขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เชิญไปพบกับน้องแพรวครับ
ขอบคุณพี่ดูนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะแพรวก็อยู่ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือว่า จี ไอ ที ค่ะ ว่าแต่ที่นี่เนี่ยเขามีการทำงานยังไงกันบ้าง แบ่งออกเป็นส่วนไหนบ้าง ตามแพรวมาเลยค่ะ ถึงแล้ว นี่ค่ะ และตอนนี้นะคะข้างๆแพรวก็คือพี่สุเมธค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแพรวสวัสดีครับ
พี่สุเมธ ก็เป็นผู้บริหารของที่ จี ไอ ที ที่นี่นะคะที่นี่เราทำอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
เราตรวจอะไรบ้างคะ
อ๋อ ตรงที่ที่น้องแพรวยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเป็นแลบนะครับเราเป็นห้องปฏิบัติการแห่งชาตินะครับเราตรวจสอบอัญมณีทุกอย่างเพชรพลอย
ค่ะ แลบ มุก
หยกมุกนะครับแล้วก็พวกโลหะมีค่าทุกชนิดที่นี่เนี่ยเราเป็นแลบเดียวในประเทศไทยนะฮะที่เราได้ ไอ เอส โอ ทั้ง เก้าพันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะเพราะฉะนั้นมาตรฐานเราเนี่ยระดับโลก
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้แพลเลยอยากจะขอลองแอบตรวจบ้างได้ไหม
ดีได้เลยได้เลยครับได้เลยครับ
นี่ โอเค
ตรวจได้เลย
แล้วเราต้องทำยังไงบ้าง แล้วใช้เวลานานไหมปกติ
ปกติอันนี้เราจะตรวจเป็นลักษณะตรวจเป็นจิวเวลรี่นะครับเพราะมันมีตัวเรือนมาด้วยแล้วก็มีมีเป็นตัวพลอยต่างๆที่ประดับมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนแรกก็คือใส่เครื่องนี้แล้วก็ดูเบื้องต้นก่อนเนี่ยเหรอคะ
ครับอันนี้ก็คือจะส่องด้วยกล้องก่อนนะฮะว่าในรายละเอียดต่างๆของพลอยของตัวจิวเวลรี่เนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง
อืมแพรไม่เคยคิดว่าแหวนแพรวงนี้ดูล้ำค่าได้เท่าวันนี้เลยค่ะ
<laughs>
ได้ของปลอมมาหรือเปล่าคะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็ดูว่าแท้อยู่นะครับ
อ่า อ่ะพอดูตรงนี้เบื้องต้นค่ะ
อันนี้เป็นเบื้องต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าเจอพลอยหรือว่าตัวอัญมณีต่างๆเนี่ยที่มันมีคุณสมบัติพิเศษที่ต้องตรวจเพิ่มเติมนะฮะนอกจากถ้าเราตรวจธรรมดาเนี่ยพลอยบางชนิดเนี่ยต้องใช้เครื่องมือพิเศษหรือว่าอย่างเพชรหรือเรื่องของของสี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยในห้องนี้ก็จะประกอบด้วยเครื่องมือที่เป็นพวก
ค่ะ
advanced instrument ทั้งหลาย บางทีเนี่ยอย่างเพชรบางทีเราก็จะต้องเข้ามาตรวจเรื่องของพวก fancy color ครับเคยเห็นไหมครับอย่างอย่างเพชรที่เป็นสีเหลือง สีชมพู สีแดง พวก blue diamond พวกอะไรพวกนั้น
อ๋อเหรอไม่ไม่เคย
ครับก็ต้องมาดูคุณสมบัติว่าเป็นเป็นธรรมชาติมาหรือเขาทำมา
เครื่องนี้สวยมากเลยค่ะ
สำหรับตัวนี้จะเป็นตัววิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีของพลอยนะครับผม
ค่ะ
ครับซึ่งเราจะใช้แหล่งกำเนิดของพลังงานเป็นเอ็กซเรย์ในการทดสอบครับผม
ทะเล อือหือ
ครับ
ครับจะเป็นกราฟออกมา
ค่ะ
แต่ละตำแหน่งของกราฟก็จะบอกว่ามีธาตุอะไรประกอบบ้าง
ใช่
อ๋อ
คือเราจะใช้วิเคราะห์แหล่งกำเนิดของพลอยเม็ดนั้น เช่นทับทิมเม็ดนี้จากพม่าจากโมแซมบิก
ค่ะ อ๋อบอกได้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้ทาง นักอัญมณีกำลังทำเทียบสีเพชรอยู่
ค่ะ
น้องแพรวเคยได้ยินใช่ไหมครับ น้ำร้อยน้ำเก้าสิบเก้าสิบเก้า
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
อะไรต่างๆเนี่ยนี่คือการเกรดสีเราจะมี
อืม
master มีมีตัวเพชรหลักนะฮะเทียบเอาไว้ มันก็จะไล่ไปเลยว่า D E F G เอ่อ S I J K L อะไรต่างๆเนี่ย
ก็คือคุณภาพก็จะ
ก็คือมันก็จะ
ลดลงไป
ลงไปทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ
นะครับคือน้ำร้อยน้ำเก้าสิบเก้าน้ำเก้าสิบแปด
ืม ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเขาก็จะดูฟลูออเรสเซนต์ของตัวเพชรเวลาเราซื้อเพชรมันจะมีใบ cer ที่บอกว่าเป็น
ค่ะ
non fluorescent ก็คือมันก็จะไม่มีสีฟ้าๆพวกนี้ครับขึ้นมาขึ้นมามันก็จะทำให้เพชรนั้นมีประกายในทุกสถานการณ์ได้
ไม่เรืองแสง
กรณีที่ ไม่เรืองแสงเราได้สีเท่ากันนะคะตัวที่ไม่เรืองแสงราคาจะสูงกว่า
ราคาจะสูงกว่า
อืม
กรณีที่เพชรเรืองแสงมันจะทำให้ดูสว่างขึ้นมาค่ะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นกรณีถ้ามีใบ cer หรือจะเลือกซื้อเพชรนะคะเราเลือกที่ไม่มี
ที่
ไม่มีเรือง
ไม่มี
non non
แสง
เรืองแสง
fluorescent
งั้นก็เอา D Color Non Fluorescent เม็ดหนึ่งค่ะ
<laughs>
พูดเฉย
แต่แต่แต่ว่าแต่ว่าถ้าซื้อจริงก็คืออาจจะไม่ต้องเป็นที่
ๆค่ะ
D color ถ้าเราไม่ซีเรียสเพราะว่าในตาไม่รู้สึกแต่ราคารู้สึกได้ค่ะ
มัน
ราคามันต่างกันเยอะมากเลย
ใช่ใช่ใช่
พื้นที่ตรงนี้เป็นห้องปฏิบัติการตรวจสอบโลหะมีค่านะครับเราได้สร้อยได้อะไรมาหรือว่าเราซื้อทองแท่งมาอย่างตอนนี้
ค่ะ ว่าเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วตอนนี้มีข่าวเห็นไหมครับว่ามีทองยัดไส้เรามาตรวจที่นี่ได้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเทคนิคการตรวจแบบไม่ไม่ทำลายชิ้นงาน
ค่ะ ซึ่งทำลายชิ้นงานเราจะตรวจในกรณีไหนอะคะ
ซึ่ง อันนั้นคงไม่ใช่เป็นตัวเรือนแต่ว่าเป็นพวกโลหะมีค่าหรือว่าเป็นโลหะต่างๆที่ส่งเข้ามาเพื่อพิสูจน์ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ที่นี่เนี่ยบางทีมีคนเอาพระพุทธรูปโบราณมาให้เราตรวจด้วยนะครับตรวจว่าส่วนประกอบขององค์ท่านมีอะไรยังไงบ้าง
อื
เป็นเนื้ออะไรที่เขาบอกเนื้อสำริดเนื้ออะไรต่างๆนั่นนะครับเราตรวจได้หมด
ม ค่ะ ล้ำมาก ล้ำมาก
จากผลที่ออกมานะคะ ก็คือเงินชุบโรเดียมค่ะ
เงินชุบโรเดียม
เงินเก้าสิบเท่าไหร่นะเก้าสิบ
เงินเก้าสิบสามจุดสองเจ็ด
สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วมีส่วน
ซึ่งโอเคไหมอะ
เงินธรรมดาเก้าสองห้า
ปกติเงินจะเป็นใช่ค่ะปกติเก้าสองห้า
แต่นี้เกิน
อันนี้ก็เกินมีส่วนผสมของทองแดงด้วย
เปอร์เซ็นต์เงินสูง
หกจุดสาม
เราไม่ได้เป็นแลบตรวจแค่อัญมณีหรือเครื่องประดับอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เราเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเราเป็นสถาบันฝึกอบรม
อืม ค่ะ
นะครับเราสร้างนักอัญมณีศาสตร์นักโลหะวิทยาเนี่ยปีหนึ่งเยอะมากเลยคนที่จบจากมหาลัยมามาต่อยอดที่เราเพื่อออกไปทำงานข้างนอกได้
ค่ะ ซึ่งคนที่จะมาเรียนเนี่ยจำเป็นไหมว่าต้องเรียนจบเกี่ยวกับ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นคือ
คือคนทั่วไปที่อยากได้ใบ cert
เราสอนตั้งแต่ basic เลยตั้งแต่โอเคการเกิดอัญมณีต่างๆสอนการออกแบบการการตลาดต่างๆครบวงจรที่นี่จัดประกวดการออกแบบนะเพื่อส่งเสริมให้เกิดนักออกแบบรุ่นใหม่เราจัดระดับโลกเลย
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
เป็น World Jewelry Design ซึ่งปีนี้เราจัดเป็นปีที่สิบสี่
อืม
นะครับนอกจากนั้นระหว่างที่น้องแพรวรอใบ cer อยู่เนี่ย
ค่ะ
เเราก็จะมีข้างล่างนะครับเราจะมีห้องสมุดอัญมณีที่เรียกว่าเป็นห้องสมุดอัญมณีที่ดีที่สุดอันหนึ่งในเอเชีย หนังสือบางเล่มเป็นแสน
ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็ชั้นสองเราก็มีพิพิธภัณฑ์อัญมณีนะครับ
ค่ะแล้วก็มีเห็นบอกมีร้านขายด้วยไหมคะ
ใช่เรามี corner หนึ่งเรียกว่า Temp Pop Up Store ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ จี ไอ ที เรานะครับลงไปส่งเสริมผู้ประกอบการในชุมชน
อืม
เราลงไปดูว่าเขาทำอะไรอยู่แล้วเราก็ส่งนักวิชาการลงไป train เขาก่อน
ค่ะ
เรื่องของการทำตลาดการทำแบรนด์การออกแบบแล้วก็เราก็นักออกแบบลงไปทำงานกับเขา
ค่ะ
ให้คงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นไว้นะครับ
อืม น่าสนใจ
แล้วเราก็มา set up Temp Pop Up Store ตรงนี้เป็นจุด
ค่ะ
display ให้พวกนี้
วันนี้ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลหนาแน่นมากนะคะ ที่สถาบันเจ
<laughs>
ที ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะคุณสุเมธ
ขอบคุณมากขอบคุณแพรวที่มาเยี่ยมเรานะครับครับผม
ค่ะค่ะ ไปดูหนังสือที่เป็นหนังสือที่ประเมินค่าไม่ได้นะคะ เขาบอกแพงมากแล้วก็ไม่ผลิตแล้ว และที่นี่แหละค่ะ รอดูมากๆ Gem and Jewelry Museum นะคะ ไปดูพิพิธภัณฑ์กันค่ะ คือที่พิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ถึงแม้จะมีข้อมูลให้อ่านเนาะแต่จริงๆว่าหลายส่วนเนี่ยเพราะว่ามันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นที่นี่ค่ะเขาก็มีภัณฑารักษ์ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมด้วย ไปดูแลบของ จี ไอ ที มาแล้วนะคะ ได้เห็นวิธีการตรวจสอบอัญมณีไปแล้ว ไปโชว์ museum มาแล้วตอนนี้นะคะ มาคุยกับหนึ่งในนักออกแบบเครื่องประดับจากโครงการ Gem Treasure ของ จี ไอ ที นะคะ พี่เมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โครงการ Gem Treasure เนี่ยมันคืออะไรยังไงอะคะ
โครงการ Gem Treasure เนี่ยเป็นโครงการที่ จี ไอ ที เนี่ยพัฒนาผู้ประกอบการที่อยู่ทั่วภูมิภาคในประเทศไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคใต้ค่ะ
อื ม อย่างของพี่เมย์เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นของนครนครศรีธรรมราช
ค่ะ
อย่างที่บอกว่านครเนี่ยจะดังเรื่องเครื่องถมเครื่องเงินใช่ไหมคะ นี่เลยแพลเห็นว่า จุดเด่นอันนี้คืออันนี้คือต่างหูอ่ะคือแพลแพลงงมากตอนแรกแพลนึกว่าเป็นแบบจี้แต่พอจับดูจริงๆเป็นต่างหูนะคะทุกคน
ค่ะ นี่ต้องที่ที่ไม่ใส่ด้วยเหมือนกันใช่
อ๋อนี่เป็นเข็มกลัดเป็นเหมือนคอลเลกชันเดียวกันอธิบายนิดนึงได้ไหมอะที่มาที่ไปมันยังไงอะคะ
คือเหมือนกับเราอยู่กรุงเทพมากๆเนี่ยเราก็จะเห็นแค่ตึกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราไปถึงที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเราเห็นท้องฟ้า
ค่ะ
ฟ้ากว้างมาก
อืม
แล้วเราไปเที่ยวน้ำตก
ค่ะ
น้ำเขียวมากใสมากจนเราเกิดเป็นความประทับใจว่าภาคใต้ในประเทศไทยเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากๆประกอบกับที่เมย์ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพลอยอยู่
ค่ะ
ก็เลยนำพลอยหลายๆสีมา mix กัน
ค่ะ
ให้เกิดเป็นบรรยากาศของธรรมชาติสำหรับเซตนี้เราก็จะต้องมีการร่วมทำแบบ คราวนี้ก็คือแต่ละชิ้นที่ที่ทางนคร
ค่ะ
ร่วมทำเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเลยสักชิ้น ชิ้นงานบางส่วนเนี่ยส่งไปที่นครเพื่อทำลายถม
ค่ะ
แต่ว่าส่วนที่ฝังอัญมณีก็ทำที่กรุงเทพ
เก๋
แล้วก็
ค่ะ
นำทั้งสองส่วนเนี่ยมาประกอบกัน
ประกอบกันคนซื้อเขาจะมั่นใจได้ไงว่าอ่านี่เงินแท้นะนี่พลอยแท้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ที่ จี ไอ ที เนี่ยเราเองมีมีโครงการที่เรียกว่า Buy with Confidence นะคะ ก็คือเอ่อจะมีการ
ค่ะ
Certify ว่าวัสดุทำจากอะไร
ค่ะ
พลอยเป็นประเภทอะไร มีการปรับปรุงคุณภาพพลอยหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อนี่ไง Buy with confidence ก็จะมีเหมือนประกาศนียบัตรให้ให้ดูแบบนี้มีชื่อไหมคะพี่เมย์
ค่ะใช่ ใช่
The Story of South อ่ะจริงอันนี้เป็นทะเลธรรมชาติ
The Story of South จริงๆเป็นเป็นเป็นเรื่องของ
แล้วก็มีหอย แล้วมันก็ดูเป็นเหมือนแบบพระจันทร์ทะเล แต่ละอันก็จะมีลายที่ไม่เหมือนกันต้นไม้ใบหญ้าอ่ะแพรลองใส่เป็นสร้อยอันนี้ดีกว่า
ค่ะ
แพรว่าใส่กับเสื้อยืดก็ได้กับกางเกงยีนหรือว่าถ้าเกิดว่าใส่ออกงานกับแบบเดรสยาวใส่เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ใช่คือจริง
ไปออกงานได้เลย
อันนี้เหมือนพยายามออกแบบรูปฟอร์มของเขาเนี่ยให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น การใช้งานเนี่ยก็คือจะสามารถติดตะขอได้ทางด้านหน้า เราอาจจะไม่ต้องเอื้อมไปแล้วก็ติดทางด้านหน้าได้
อืม ค่ะ อ๋อติดตะขอตรงแถวนี้ได้
ใช่ค่ะ ส่วนชิ้นด้านล่างนี่ก็จะแบบสามารถถอดออกมาเพื่อใช้งานเป็นเข็มกลัดก็ได้
อ๋อมันเลยมีตะขอตรงนี้ที่สามารถถอดออกมาได
ใช่มันก็จะมีตะขอที่ถอดออกมาได้ ใช่
้ แบบนี้
อ่าแบบนี้
เผื่อสำหรับอ๋อมันก็จะดูเบาลง
ใช่ก็จะดูเบาลง ขึ้นอยู่กับว่าชุดเราเนี่ยอยู่จังหวะไหนค่ะ
ค่ะ ราคาแพงไหมคะพี่เมย์
ราคาเนี่ยต้องบอกว่าสมเหตุสมผล เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียวในโลก
ค่ะ
เพราะว่าครูช่างที่นครเนี่ยเป็นคนลงมือตอกลายให้ทุกชิ้น
อืมและแต่ละชิ้นก็จะเห็นว่าพลอยเยอะมากเม็ดเลย
ค่ะ อันนี้เป็นเป็นร้อยเม็ดค่ะ
ของในเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่ราคาจับต้องได้จริงคือสมเหตุสมผลแอบเห็นหลายชิ้นเหมือนกันนะคะที่แบบเออราคาเป็นแบบหลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้นะคะอย่างตรงนี้ก็เป็นผลงานของพี่เมย์เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ย จะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะมีบาร์โค้ดอยู่ เราก็จะสามารถสแกนเข้าไปแล้วก็รู้รายละเอียดของสินค้าชิ้นนั้นได้เลย
อ๋อ โอเคนี่มันก็จะขึ้นแบบนี้
ใช่ก็จะมีรายละเอียดเลย
อ๋อมันจะขึ้นเลยว่านี่เป็น natural topaz นะคะเป็น colorless topaz topaz ไม่มีสีเงิน เก้าสิบสามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สิบสองจุดศูนย์เก้า กรัมอะไรแบบนี้โอ้ดีจังเลยอ่ะ
สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องอัญมณีนะคะ
อืม
ก็จะมั่นใจมากขึ้น
ใครสนใจอย่าลืมมากันได้ที่ตึก ไอ ที เอฟ นะคะที่ จี ไอ ที แบบนี้วันนี้ขอบคุณพี่เมย์มากๆที่พาเรามาดูผลงานที่พี่เมย์เนี่ยออกแบบเองขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้ค่ะก่อนที่จะกลับไปหาพี่ดูในสตูดิโอนะคะเดี๋ยวเราไปเอาใบ cer ก่อนเมื่อเช้าฝากไว้ฝากให้เช็คแหวนให้นะคะที่ จี ไอ ที Lab ค่ะ
ก็ขอขอบคุณน้องแพรวนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ได้เห็นงานดีไซน์สวยๆของดีไซเนอร์ไทย แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าไทยของเรากันด้วยนะครับ และสำหรับทุกท่านที่สนใจเรื่องเครื่องประดับเรื่องอัญมณี อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์ บี ดับเบิลยู ซี นะครับ